สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทะเลงเทงเทงทะเลงเทงเทงเหมือนเดิม <laughs> เอาความน่ารักของลูกมาฝากเหมือนเดิม เออ เออนอน มีตังนอนตากพัดลมค่ะ อืม มาอ้วนนอนตากพัดลมพี่ลูกตาลก็อยู่มุมเดิมเนอะ นะ นี่เห็นเห็นแต่สีน้ำตาลอยู่นี่ มุมเดิมค่ะ ข้างบนนี่ก็ พาคนหนูถ่ายคลิปอีเมีย <laughs> ขออนุญาตในความรกนิดหนึ่ง <laughs> อืม เขาก็นอนยังสิแล้วมาอ้วนเขาตากพัดลมเขาเดี๋ยวนี้นี่เขามีพัดลมน้อยอยู่ข้างๆเนี่ย เขามีพัดลมน้อยอยู่เนี่ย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 เขานอนตากพัดลมน้อยเขาแล้วก็มีของเล่น ของเล่นน้องมีตังเยอะมาก นี่เป็นตะกร้าเลยของเล่น มีตังกับพี่ลูกตาลนี่ เยอะมากเลยนี่มีตังกับพี่ลูกตาลก็ไม่เล่นนี่ นี่ มีแต่ของเล่นเขาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แต่เขาก็ไม่เล่นนี่ ไก่อกอกก็มีนี่ไก่อกอกนี่ ไก่อกอก อันนี้ก็มีนี่ อันนี้ก็ไก่อกอก อันนี้ก็เป็ดแอ๊กแอ๊ก นะ มันมีของเล่นกันเยอะๆเนี่ยเล่นไม่เป็นเนี่ยเออ หมูก็มีเนี่ยหมูปลาวาฬเนี่ยเออ เปิดไปละ ขั้นเท่าบีบกับผัดไปละคุณพี่ลูกตาลโผล่มาแล้วคุณได้ยินเสียง ได้ยินเสียงบีบอืมก็มีทุกอย่างนั่นแหละของเล่นอยู่ในนี้เนี่ยไปไหนล่ะอ้วน ฮะ โอ้ยเดี๋ยวก็บอกว่าพี่ลูกตาลพี่ลูกตาลนอนแนบอยู่ พี่ลูกตาลไปเข้าห้องน้ำมั้งผลยางไปเข้าห้องน้ำ อันนี้แมงกะพรุนไฟ นี่แมงกะพรุนไฟแล้วเนี่ยนะ มันไม่ ทำไมมันไม่ไฟมันไม่แมบแมบนะ นี่ นี่ก็บ่เล่นนี่ นะพี่ลูกตาลนอนมองอยู่นะ นี่ อันนี้ก็ไม่เล่น นี่ของเล่นเยอะแยะเลยนะนี่พี่ ลูกตาล นี่แมง แมงกะพรุนไฟ ไม่เล่น ไม่เล่น นี่ไก่อกอกก็มีนี่ก็ไม่เล่น นี่อ่าเล่นไหมนี่เล่นไหมนี่ฮะนี่ลูก ไม่เอาเหรอเอาไหม เอาไหมลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาแล้วได้ยินเสียง เฮ้ยของเล่นลูกเยอะมากเลยนะนี่ลูกพี่ เอ้ย ลูกพี่เล่นโอ้ยเล่นอะไรเลียนี่ เป็ดเอ็กเอ็ก เออ มันมีหลากหลายอย่างมากเลยลูกไม่เล่นนี่นี่นี่ นี่ก็มีจิงโจ้จิงโจ้ก็มีนี่จิงโจ้ อ้วนเอ้ยไปเดินหาอะไรล่ะลูก นี่จิงโจ้เนี่ย แลนหนีแล้วคุณ พากันแลนไปใส่ละบัด อ้าว พูดพูดพูดพากันไปพูดแล้วพูดพูด โอ้ พากันไปหาขี้หาเหี่ยวแล้วพุ่น ย่างนำก้นกันหลายๆพุ่นอ่ะ ไปพุ่นละนางนำก้นกันไปละพุ่น เออหาเข้าห้องน้ำห้องในเพิ่นแหละ อ่าแผ่นเหี่ยววางไว้ให้นั่นแผ่นเหี่ยว วางแผ่นเหี่ยวไว้ให้ล่ะ ไปละพุ่นหนีแตกสานาโมกันหนีเบิดละ เฮ้ยพุ่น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 พี่ลูกตาลย่างๆอยู่พุ่นพุ่นความน่าฮักของเขาพี่น้องเอ้ยพุ่นสองพี่น้องแตกหนีแล้วพุ่น ทำอะไรกันล่ะลูกเฮ้ยทำอะไรกัน <laughs> พากันไปเข้าห้องน้ำด้วยพี่น้องนั่นนะเออ พากันไปเข้าห้องน้ำบัดหูจะคว่ำบัดหูจะคว่ำกับพากันไปเข้าห้องน้ำเออไปเข้าห้องน้ำตัว บัดเพิ่นหูจะคว่ำเอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เด็กๆเขาพากันไปเข้าห้องน้ำแล้ว ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย